จากนี้ไปท่านจะได้พบกับการนำเสนอผลการดำเนินงานชมรม To B No.1 ชุมชนดอยไก่เขี่ย ชุมชนแห่งศิลปะวัฒนธรรม ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้ณ บัดนี้
สวัสดีค่ะ พวกเราสี่คนขอนำทุกท่านมาทำความรู้จักกับชมรม To B No.1 ชุมชนดอยเขี่ยจากอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยเมืองคนเก่งคนดีกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกตามโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To B No.1 ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีองค์ประธานโครงการซึ่งมีพระปณิธานค่านิยมเป็นหนึ่งโดยยาเสพติดผมโฟประธานชมรมครับ
เป็นหนึ่งในยาเสพติด
ผมพลรองประธานชมรมครับ
ดิฉันอันเฮระนิค่ะดิฉันนิวเลขานุการชมรมค่ะ
พวกเรามีค่านิยม
เป็นหนึ่งในยาเสพติด
ชมรมของเราก่อตั้งมาเมื่อปี 2552 โดยปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในกลุ่มเยาวชนครับ จึงได้น้อมนำโครงการ To B No.1 มาเป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยยึดเยาวชนเป็นศูนย์กลางเกิดการรวมตัวของเยาวชน
ร่วมทุกข์ร่วมสุขแก้ไขและปัญหา
ปัจจุบันมีสมาชิก 280 คน อายุ 6-25 ปี 78 คน คิดเป็นร้อยร้อยครับ
ดำเนินงานภายใต้แนวคิดเด็กทำผู้ใหญ่โดยบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนตามแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องตามยุทธศาสตร์หลักของโครงการ โดยมีกิจกรรมวัตถุประสงค์ระยะเวลา เป้าหมายงบประมาณและผู้รับผิดชอบที่ชัดเจนดำเนินงานภายใต้องค์ประกอบ3ข้อที่3ย่อดังนี้ค่ะ
ที่หนึ่งกรรมการ การมาจากการเลือกตั้งมีโครงสร้างประกอบด้วยประธานรองประธานเลขานุการและเหรัญญิกพร้อมด้วยคณะกรรมการอีก5คนรวมทั้งสิ้น9คนมีวาระ4ปีแบ่งการทำงานเป็น5ฝ่ายได้แก่ฝ่ายจัดกิจกรรมฝ่ายจัดหาทุนฝ่ายประชาสัมพันธ์ฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์ฝ่ายสอดส่องดูแลและประเมินผลซึ่งเป็นตัวแทนของสมาชิกครอบคลุมทั้งชุมชนครับ
การบริหารจัดการชมรมมีการจัดทำคำสั่งแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างชัดเจนครับมีกฎระเบียบข้อบังคับการบริหารจัดการชมรมมีการประชุมสมาชิกอย่างต่อเนื่องเดือนละ1ครั้งโดยจัดทำเป็นวาระการประชุมจดบันทึกและจัดทำรายงานการประชุมโดยการประชุมแต่ละครั้งมีคณะกรรมการเข้าร่วมไม่น้อยกว่า2
ใช่
ใน 3ทุกครั้งเพื่อปรึกษาหารือในการจัดทำแผนงานโครงการงบประมาณกิจการและผลการดำเนินงานของชมรมครับ
เรามีคณะกรรมการอำนวยการที่มีนายกอบตป่างิ้วเป็นประธานและมีหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภออาทิเช่นนายอำเภอเป็นที่ปรึกษาในการจัดกิจกรรมของพวกเราตามแนวคิดเด็กผู้ใหญ่
เด็กทำผู้ใหญ่
ที่สองกองทุนมีบัญชีกองทุนชมรมโดยเฉพาะมีการทำตามระเบียบการเบิกจ่ายที่ชัดเจนมีการบริหารจัดการที่ดีโดยคณะกรรมการแหล่งที่มาและความสำคัญของกองทุนประกอบไปด้วย3ส่วนคือการสนับสนุนจากภาคราชการเช่นองค์การบริหารส่วนตำบลป่างิ้วกองทุนหลักประกันสุขภาพกองทุนหมู่บ้านผู้ใหญ่ใจดีเช่นการบริจาคของนายกองค์การการบริหารส่วนตำบลและสมาชิก
อะไร
การลงทุนเช่นค่าสมัครสมาชิกจำหน่ายกาแฟที่ร้านกาแฟอินดี้ To B No.1 ซึ่งมียอดการจำหน่ายเฉลี่ยปีละ 20,000 ถึง 30,000 บาท ซึ่งทำให้เกิดการหมุนเวียนทุนและนำเงินฝากที่ธนาคารออมสิน
โดยการจะถอนเงินออกจากบัญชีต้องผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมและมีลายเซ็น2 ใน 3ของผู้รับผิดชอบครับได้แก่ประธานรองประธานและเหรัญญิกซึ่งเป็นการทำตามระเบียบการเบิกจ่ายของชมรมที่กำหนดขึ้นครับ
มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายที่ชัดเจนครับเพื่อความโปร่งใสตรวจสอบได้และใช้จ่ายอย่างคุ้มค่าปัจจุบันมียอดเงินคงเหลือ 8,900 บาทซึ่งเพียงพอแล้วครับต่อการทำกิจกรรมของชมรมเราทั้งปีเลย
ข้อที่3กิจกรรม
กิจกรรม
ดำเนินงานภายใต้3ยุทธศาสตร์หลักดังนี้ค่ะ
อะไร
ที่ 1 การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจำนวน30 กิจกรรม กิจกรรมเด่นประกอบด้วยการรับสมัครสมาชิกใหม่อายุระหว่าง6 ถึง 25 ปีและประชาชนทั่วไปประชาสัมพันธ์ชมรมโดยการติดป้ายประชาสัมพันธ์สองข้างทางการจัดวันเทศกาลการจัดรายการดีเจวัยใสการแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติด
จัดกิจกรรม To B No.1 ล้านสร้างสรรค์เด็กและเยาวชนเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆร่วมกับภาครัฐเช่นวันเอดส์โลกกับองค์การบริหารส่วนตำบลป่างิ้วเข้าร่วมกิจกรรมกับชุมชนในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมวันสิ่งแวดล้อมโลกโดยการประชาสัมพันธ์ผลงานผ่านทางเฟซบุ๊ก To B No.1 ชุมชนดอยไก่เขี่ยของเรา
สรุปผลการจัดกิจกรรมยุทธศาสตร์ที่1นะครับพบว่าเกิดกระแสนิยมในกลุ่มเยาวชนไม่ไปยุ่งเกี่ยวข้องกับยาเสพติดครับและเกิดการรับสมัครสมาชิกภาคที่เป็นเยาวชนจำนวน10 รายว่าประชาชนจำนวน34 รายเพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละร้อยเลยครับ
ยุทธศาสตร์ที่2การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชนจำนวน26กิจกรรมกิจกรรมเด่นประกอบไปด้วยการจัดทำโครงการ
ไปยายกมือ
อบรมให้ความรู้เรื่องยาเสพติดจัดกิจกรรมตรวจหาสารเสพติดปัสสาวะของเยาวชนกลุ่มเสี่ยงเป็นกระบวนการเริ่มช่วยเพื่อนร่วมกับผู้นำท้องถิ่นสาธารณสุขทหารตำรวจพบผู้ติดยาจะช่วยเพื่อนป้องกันการบำบัดด้วยโปรแกรมจิตสังคมบำบัดที่โรงพยาบาลศรีสัชนาลัยและติดตามโดยแกนนำอย่างต่อเนื่อง
เพื่อคืนความดีสู่สังคม
สร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชนอย่างต่อเนื่องโดยชมรมได้มีการจัดทำโครงการค่ายพัฒนาทักษะชีวิตปี 2 เป้าหมายคือสมาชิกชมรมจำนวน 50 คนโดยการนำโปรแกรมทักษะชีวิตมาสะท้อนถึงปัญหาทำให้เยาวชนสามารถปรับตัวและแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวันได้นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้เยาวชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์โดยการทำงานฝีมือฝากขายที่รับผิดชอบอีกด้วย
ผลจากการจัดกิจกรรมยุทธศาสตร์ที่2พบว่าตั้งแต่ปี 2552 มีผู้ติดสารเสพติดจำนวน 15 ราย ปัจจุบันไม่เหลือสักรายลดลง 100% และสามารถพัฒนาคุณภาพสมาชิกให้ช่วยเหลือผู้อื่นได้และสามารถชักชวนเพื่อนสมาชิกให้เข้าร่วมโครงการใครติดยายกมือขึ้นได้เลยครับ ครับ
ยุทธศาสตร์ที่3การสร้างพัฒนาเครือข่ายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจำนวน 22 กิจกรรมครับกิจกรรมเด่นประกอบด้วยการขยายเครือข่ายด้วยการเป็นพี่เลี้ยงที่ปรึกษาในการจัดตั้งชมรม To B No.1 อาทิเช่นชมรม To B No.1 บ้านป่างิ้วบ้านคุณพ้อบ้านแม่ลาบ้านหนองข่าดูแลเครือข่ายเดิมโดยการช่วยกันจัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพสมาชิกถ่ายทอดความรู้และเทคนิคประสบการณ์จากชมรม To B No.1 บ้านห้วยตะเพียนทอง
ขยายความร่วมมือสู่ครอบครัววัดบ้านโรงเรียนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้องเพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนที่ผ่านการบำบัดเข้ามาทำงานในชมรมได้จำนวน5 รายที่แผนขยายเครือข่ายในตำบลแม่สำในช่วงเดือนมี นาคม
สรุปผลจากการจัดกิจกรรมในยุทธศาสตร์ที่ 3 พบว่าช่วยสนับสนุนและจัดกิจกรรมร่วมกับชมรมเครือข่ายเดิมจำนวน 5 ชมรม 5 ครั้งช่วยพัฒนาศักยภาพสมาชิกแกนนำชมรมเครือข่ายเดิมโดยการถ่ายทอดความรู้เทคนิคประสบการณ์การทำโครงการ To B No.1 จำนวน 4 ชมรม 4 ครั้งสนับสนุนและสร้างเครือข่ายใหม่จำนวน 4 แห่ง
ผลจากการจัดกิจกรรมทั้ง3ยุทธศาสตร์พบว่าจำนวนกิจกรรมมีประโยชน์และเพียงพอต่อความต้องการของสมาชิกกิจกรรมมีความเหมาะสมและสอดคล้องตามยุทธศาสตร์
การบูรณาการความร่วมมือมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมเป็นที่ปรึกษาและให้การสนับสนุนงบประมาณของพวกเราอย่างต่อเนื่องครับทั้งยังเข้าร่วมกิจกรรมของพวกเราอย่างสม่ำเสมออาทิเช่นนายอำเภอศรีสัชนาลัยและนายกอบตป่างิ้วครับ
ผลการดำเนินงานมีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ 100% มีการประเมินผลความพึงพอใจในแต่ละยุทธศาสตร์พบว่าอยู่ใน90%ซึ่งอยู่ในระดับดีมากซึ่งนำผลที่ได้มาจัดกิจกรรมและพัฒนาชมรมให้ดีมากยิ่งขึ้นมีกิจกรรมเด่นที่ชมรมภูมิใจและได้รับการยกย่องคือ
รำวงย้อนยุค To B No.1 สวรรค์บ้านดอย
ที่สืบสานวัฒนธรรมจากรุ่นสู่รุ่น
ผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมนายกำพลกิจสันเทียประธานชมรมรุ่นที่ 1 ได้รับโอกาสให้เป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยนเรศวรชุมชนดอยไก่เขี่ยได้รับโอกาสให้นำรำวงย้อนยุค To B No.1 สวรรค์บ้านดอยไปแสดงในงานย้อนรอยศรีสัชนาลัยชมรมได้รับการยอมรับจากจังหวัดสุโขทัยให้เป็นแบบอย่างที่ดีในการจัดทำโครงการ To B No.1 มีการนำผลงานของชมรมไปเผยแพร่ในงานมหกรรม To B No.1 จังหวัดสุโขทัยและมีชมรม To B No.1 ชุมชนตำบลบ้านหลุงมาเข้าศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำโครงการ To B No.1 ของชมรมเรา
ความต่อเนื่องเรามีแผนปฏิบัติการและโรดแมพเพื่อแสดงความยั่งยืนมีการรณรงค์และสื่อการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอจำนวน8 ครั้งมีการปรับกิจกรรมให้สอดคล้องกับความต้องการของสมาชิกโดยการประเมินผลความพึงพอใจมีการถ่ายทอดเทคนิคประสบการณ์จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องเพื่อสร้างและพัฒนาคนรุ่นใหม่
มีการพัฒนาศักยภาพแกนนำอย่างต่อเนื่องโดยการเข้าไปศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่ชมรม To B No.1 กลุ่มเยาวชนตำบลน้ำอ่างจังหวัดอุตรดิตถ์และเข้าร่วมมหกรรมชมรม
ใช่
To B No.1 ที่เมืองทองธานีเป็นประจำทุกปีมีการจัดเก็บตรวจสอบระบบสมาชิกให้เป็นปัจจุบันโดยใช้ระบบคอมพิวเตอร์ Facebook To B No.1 ชุมชนดอยไก่เขี่ยครับกรรมการมีการปรับเปลี่ยนตามวาระและตามความเหมาะสมชุดนี้ถือเป็นชุดที่2แล้วครับ
จากการประเมินผลความพึงพอใจในการดำเนินงานโครงการ To B No.1 พบว่าสมาชิกชมรมและชุมชนมีความพึงพอใจถึง92.25% ของโครงการ To B No.1 ทำให้เด็กและเยาวชนไม่ติดยาเสพติดครอบครัวได้ลูกหลานกลับคืนมาชุมชนปลอดยาเสพติด
ตลอดระยะเวลากว่า 6 ปีที่ผ่านมาชมรมของเราต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆอย่างมากมายจากความมุ่งมั่นทุ่มเทจนในที่สุดเราเป็นหนึ่งพลังที่เป็นที่ยอมรับจากหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับปัญหายาเสพติด
กระผมและชมรม To B No.1 รู้สึกซาบซึ้งในน้ำพระทัยของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีที่ทรงมอบโครงการดีๆส่งเสริมให้เราเยาวชนคนไทยห่างไกลยาเสพติดครับ
และพวกเราขอสัญญาว่านะครับพวกเราทุกคนจะมุ่งพัฒนาทั้งตนเองชมรมและชุมชนต่อไปอย่างไม่หยุดนิ่งครับจนกว่าปัญหายาเสพติดและปัญหาอื่นๆของเยาวชนจะหมดไปเพราะพวกเราคือ
ใช่แล้ว
เยาวชนคนรุ่นใหม่หัวใจสีขาวชมรม To B No.1 ชุมชนดอยไก่เขี่ยเป็นหนึ่งเดียวทุกยาเสพติด We are To B No.1 forever ขอบคุณครับ
ครับสำหรับการนำเสนอของชมรม To B No.1 ชุมชนดอยเขี่ยก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ คณะกรรมการท่านใดมีข้อเสนอแนะอย่างไรก็ขอเรียนเชิญครับ